The People Manga เพราะการ์ตูนสนุกและมีคุณค่า เราจึงพากันมาคุยเรื่องการ์ตูนกัน สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ พจน์เสถียรกุล นักเขียนของ The People ครับ วันนี้เราก็มาเป็น อี พี ที่ห้า แล้ว ที่เราได้คุยเกี่ยวกับเรื่อง Dragon Ball ที่ผ่านมา สี่ อี พี ที่แล้วนะครับ โดยที่ช่วง อี พี แรกๆ เราจะพูดถึงภาพรวมของเรื่อง Dragon Ball ก่อนที่จะไปเจาะลึกของทีละตัวละคร ซึ่งพอครั้งนี้ อี พี ห้า เราก็ได้รับการเรียกร้องมาว่าอยากจะให้มาคุยเรื่องของตัวละครเพื่อนพระเอกครับ นั่นก็คือคุริลินนั่นเอง ทุกท่านจะจำคุริลินได้ในลักษณะที่ว่าไม่ใช่คนที่แปลงร่างแล้วเป็นผมสีทอง ไม่ใช่คนที่เข้มแข็งที่สุดในเรื่อง ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่ง แต่ทุกคนจะประทับใจคุริลินในความเป็นเทพนักจีบหญิงมากกว่าใช่ไหมครับ โดยมีประโยคที่ประทับใจที่สุดก็คือตอนที่ อันนี้ผมขออ่านให้ฟังนะครับ ตอนที่มีการขอพรเทพเจ้ามังกร ตอนที่เคลียร์ทุกอย่างแล้ว ปรับเซลล์เรียบร้อยแล้ว คุริลินเป็นคนขอพรเทพเจ้ามังกรว่า ท่านเทพมังกรช่วยทำให้มนุษย์จักรกลหมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดกลับเป็นคนเหมือนเดิมได้ไหมครับ แต่เทพเจ้ามังกรก็ปฏิเสธ เพราะบอกว่าเรื่องนั้นน่ะทำไม่ได้หรอก มนุษย์จักรกลสองคนนั้นอยู่เหนือกว่าพลังของข้ามาก ข้าทำอะไรกับร่างกายของพวกเขาไม่ได้ เทพเจ้ามังกรก็ตอบมาแบบนี้ คุริลินก็เลยต้องเปลี่ยนมาขอพรว่า งั้นขอให้เอาระเบิดที่ติดอยู่ในตัวของทั้งหมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดเนี่ยช่วยเอาระเบิดออกจากร่างกายทั้งสองคนได้หรือไม่ ซึ่งเทพเจ้ามังกรก็บอกว่าเรื่องนี้ทำได้ ในที่สุดก็เลยได้มีการถอดเอาระเบิดออกจากร่างของหมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบแปด ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่มีนักอ่านหรือผู้ชม ถ้าถ้าใครชมเวอร์ชันอนิเมะก็จะเรียกว่าผู้ชมนะฮะ ทั้งนักอ่านทั้งผู้ชมเนี่ยมีความแปลกใจสงสัยมากตั้งแต่ตอนที่บูม่าทำรีโมทหยุดการบังคับหยุดหยุดการเคลื่อนไหวของหมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปด บูม่าอุตส่าห์ทำมา แล้วในเนื้อเรื่องก็ปูมาเต็มที่เลยว่าสิบเจ็ดกับสิบแปดเป็นผู้ร้ายมากๆ อีตาทรังค์จากอนาคตก็เสียมเหลือเกิน มนุษย์จักรกลชั่วช้าเลือดเย็นโหดเหี้ยม พอโผล่มาถึงยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ โผล่มาก็บวกเลย ลงมือลงไม้กระทืบกันท่าเดียว แล้วผลออกมาเป็นยังไงครับ นักรบแซดถูกกระทืบเรียงตัวเรียบร้อย แต่มีบุคคลพิเศษคนหนึ่งได้รับการยกเว้น นั่นก็คือคุริลินนะครับ ณ ตอนนั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมคุริลินถึงเป็นคนเดียวในนั้นที่ไม่ถูกหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดลงมือใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอหลังจากนั้นมีอีกว่าบูมาสร้างรีโมทหยุดการเคลื่อนไหวกลายเป็นอีตาคุริลินเนี่ยแหละตัดสินใจ ทำลายรีโมททิ้งซะเองเพราะว่าเกิดความสงสาร ซึ่งความสงสารมันก็นำไปสู่ความรักใช่ไหมครับในที่สุดพอเนื้อเรื่องพัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนที่เริ่มมีเซลล์เกมจนช่วงท้ายของเซลล์เกมตอนที่เซลล์เกม ถูกโกฮังเตะหรือหรือต่อยอันนี้ผมจำไม่ได้ละเอียดนะพอถูกโกฮังซัดเข้าไปแล้วเซลล์คายสิบแปดออกมาหลังจากนั้นมีการระเบิดมีอะไรเงี้ยกลายเป็นคูริลินเป็นเพียงคนเดียวที่คอยอุ้มหมายเลขสิบแปดอุ้มหนีแรงระเบิดนะครับคือน่าจะแปลว่าคูริลินมีค่อนข้างมีใจว่าหลงเสน่ห์หรือหลงรักหมายเลขสิบแปดมาพักใหญ่แล้วและในที่สุดพอช่วงที่จบหลังจากนั้น ตอนที่ขอพรเทพเจ้ามังกรคูริลินก็เลยตัดสินใจว่า อยากจะให้สิบเจ็ดกับสิบแปดเนี่ยลงเอยกัน เพราะคูริลินก็ชอบสิบแปดแต่ก็เป็นความรักที่เต็มไปด้วยความเสียสละนะฮะก็รู้สึกตัวเองไม่เหมาะสมนะสิบเจ็ดกับสิบแปดน่าจะเหมาะกันมากกว่าก็เลยขอพรให้ทั้งคู่ ไม่มีระเบิดในตัวแล้วจะได้ครองรักกันแต่สรุปก็ถูกสิบแปด ออกที่สิบแปดแอบได้ยินแล้วก็ออกมาด่าสวนเลยฮะว่าคือสิบเจ็ดกับสิบแปดเป็นพี่น้องกันจะไปแต่งกันได้ยังไงแล้วสิบแปดก็เลยด่าคุริลินว่าคืออย่าฝันไปเหอะอะไรลักษณะนี้นะครับแต่ว่า สิบแปดก็มีการ ทิ้งทวนอาจจะเหมือนกับว่า จะเรียกว่าทอดสะพานหรือเปล่าก็ไม่รู้ทิ้งทวนนิดนึงก่อนว่าหันมาโปรยสายตาแล้วก็บอกว่าแล้วเจอกันนะ เราก็กระโดดบินไปนะครับแล้วหลังจากนั้นอีกหลายปีโผล่มาอีกทีปิดจ็อบเรียบร้อยแต่งงานกันแล้วมีลูกแล้วเรียบร้อยนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นความประทับใจในเรื่องของ Dragon Ball ซึ่งเนื้อเรื่องมันเป็นเป็นการ์ตูนโชเน็งที่เน้นแอคชั่นเน้นผจญภัยเน้นการต่อสู้แต่เนื้อเรื่องของคุริลินและสิบแปดเลยกลายเป็นเหมือนเป็นเนื้อเรื่องที่โรแมนติกมาก ที่แทรกอยู่ในการต่อสู้การห้ำหั่นการฆ่าฟันทั้งหลายในเรื่องก็เลยมองมองเห็นว่าในระหว่างที่ พอเจอกันแทนที่จะมาคุยกันดีๆกับลงไม้ลงมือกันก่อนก็เลยจบด้วยกันล้างผลาญกว่าความหายนะของทั้งสองฝ่ายแต่พอคุริลินเองตัดสินใจว่า มนุษย์จักรกลอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่อนาคตที่ทรังส์บอกไว้หรือเปล่า พอลองมีความปรารถนาดีให้ลองค่อยๆพูดค่อยๆจาเนี่ย มันก็สามารถเข้าใจกันได้นะคือเหมือนกับว่าต่อให้มีความแตกต่างกันเรื่องเชื้อชาติเรื่องสายพันธุ์เรื่องของสมรรถภาพร่างกายเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าในที่สุดพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมันก็คือการที่เราจะต้องต้องพยายามคุยกันดีๆพยายามมีความปรารถนาดีๆต่อกันในลักษณะนี้ครับคุริลินก็เลยเป็น ตัวละครที่ว่าไม่ได้เก่ง ไม่ได้เข้มแข็ง ไม่ได้แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แต่ก็เลยกลายเป็นตัวละครสำคัญของเนื้อเรื่องมาตลอด ตั้งแต่ตอนเด็กที่เขาเป็นเพื่อนพระเอกที่เขาเป็นคนแรกในเรื่องที่มีการตายเกิดขึ้นแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ตายครั้งที่สองที่ทำให้โกคูที่เป็นพระเอกสามารถแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าได้พอตอนภาคเซลก็ยังเป็นคนสำคัญที่ทำให้ฝ่ายพระเอกได้พันธมิตรมาก็คือได้หมายเลขสิบแปดเราก็เหมือนได้หมายเลขสิบเจ็ดมาเป็นพวกด้วยพอตอนในภาคบูก็เลยทำให้ในที่สุดคนพวกนี้กลับมาเป็นพันธมิตรกลับมาเป็นกลุ่มกลุ่มที่เป็นพันธมิตรกันหมดที่เป็นฝ่ายมาเป็นฝ่ายคุณธรรมละในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น ที่อยากจะสรุปเลยในวันนี้ก็คือต่อให้คนที่ เข้มแข็ง หรือคนที่มีความแข็งแกร่งต่อสู้กันยังไงเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการที่มีความปรารถนาดีกันพยายามคุยกันพยายามให้เข้าใจกันนะครับแล้วสำหรับฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่อาจจะใครที่กำลังเล็งๆมีความรักกำลังสนใจใครเนี่ย สิ่งสำคัญคือการลองเปิดใจลองคุยดูลองมีความปรารถนาดีให้กันมีความเมตตาต่อกันมันก็อาจจะปิดจ็อบได้เหมือนคุริลินก็ได้นะครับอย่างกรณีว่าอย่างหมายเลขสิบแปดที่ทั้งเก่งทั้ง โอ้โหห้าวหาญเก่งกว่าซุปเปอร์ไซย่าอีกแต่ในที่สุดหมายเลขสิบแปดต่อให้เป็นมนุษย์จักรกลแต่ว่าลึกๆแล้วเธอก็ยังเป็นสุภาพสตรี ยังต้องการคนที่ ต้องการสุภาพบุรุษที่เข้าอกเข้าใจเธอไม่สำคัญว่าสุภาพบุรุษคนนั้นจะมีพลังน้อยกว่าหรือร่างกายอ่อนแอกว่าแต่สิ่งสำคัญคือความรู้สึกความปรารถนาดีความเข้าอกเข้าใจที่มีต่อกันนะครับคุริลินก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ประทับใจแฟนคลับมากที่สุดในแง่ของการเปิดใจและการมีความปรารถนาดีต่อเพศตรงข้ามจนในที่สุดก็เลยปิดจ็อบก็เลยเป็นกลายเป็นเรื่องราวความรักที่หาได้ยากในเรื่อง Dragon Ball เท่านี้นะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้เกี่ยวกับคุริลินก็น่าจะหอมปากหอมคอพอสักเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับ ความบันเทิงหรือแนวคิดอะไรดีๆหรืออาจจะได้รับความอิจฉาเพิ่มอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ อี พี นี้เราจะพอเรื่องคุริลินแต่เพียงเท่านี้เรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเกี่ยวกับตัวละครขี้แพ้ที่ผู้อ่านหลงรักนะครับเราจะมาพูดเรื่องหยำฉากัน อี พี นี้สวัสดีครับ